ดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัว เป็นโปรตีนนมแพะนะคะ ตัวนี้ใช้เลี้ยงลูกหมาแรกเกิดนะคะ ในกรณีที่แม่หมาไม่มีน้ำนมหรือมีน้ำนมน้อย ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจากการผ่าคลอดนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือใช้จริงๆนะคะ เพราะว่าน้องหมาที่บ้านคลอดนะคะ ก็เลยต้องใช้ นี่ใช้เป็นขวดนมนะคะ ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ใช้จุกเบอร์ S นะคะ ก็คือเบอร์เล็กสุดนั่นเอง ก็จะเป็นจุกนม จุกนมนี่ต้องลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ก่อนจะใช้เป็นจุกเบอร์ S เล็กสุดจะใช้เป็นยี่ห้อที่มันนิ่มๆนะคะ มีใช้เป็นยี่ห้อนี้ ขอไม่บอกชื่อยี่ห้อแล้วกันนะคะ ดูแล้วก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ เราใช้การชงเนี่ย ปกติเนี่ยมันทำไมถึงใช้ตัวโปรตีน ทำไมถึงไม่ใช้นมแพะผง เพราะว่าโปรตีนนมแพะเนี่ยมันเป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วก็ถูกย่อยมาแล้ว เพราะฉะนั้นดูดซึมได้ทันทีใช้1ช้อนชาเนี่ยนะคะ 1ช้อนเนี่ย ต่อน้ำ1ออน นะคะ น้ำมิ้งใช้เป็นน้ำต้มสุกแล้วนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ เราใช้เป็นน้ำต้มสุก ให้น้องทาน ให้ทานได้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดมาเลย เราใช้เป็นน้ำต้มสุกนะคะ อันนี้เป็นน้ำต้มสุก น้ำสะอาดต้มสุก ต่อน้ำ1ออน อันนี้น้ำจะเยอะไปนิดนึง เนี่ยค่ะ ประมาณ1ออนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดให้ดีแล้วก็ชง มันจะละลายง่ายเห็นไหมคะ มันจะละลายง่ายมาก มันจะไม่ติดเลย นะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้ป้อนน้องได้เลย อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริม เราจะ เอาเด็กน้อย สวัสดีค่ะ คือจะให้รู้ว่าเราใช้จริงๆนะ เราไม่ใช่แค่ผู้ขาย เราเป็นผู้ใช้จริงนะคะ อันนี้เป็นลูกบูลด็อกนะคะ แรกเกิด นะ ให้ดู ก็คือจะ อาจจะไม่ได้จับให้เห็นขนาดนั้น เพราะว่าต้องป้อนน้องด้วยเห็นไหมคะ นี่ใช้เป็นตัวโปรตีนนมแพะเลย ให้เขาทาน อึเขาก็จะสวย อึเขาปกตินะคะ ไม่มีการถ่ายเหลวนะคะ ก็คือเราต้องใช้ร่วมกัน แต่นมแม่เขาก็สำคัญนะ มิ้นก็ยังให้ ทานควบคู่กับนมแม่ คือเราจะต้องกระตุ้นตัวแม่เนี่ยให้มีน้ำนมด้วย เราต้องแก้ปัญหาหลัก ไม่การใช้นมเสริมทดแทนเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ การแก้ที่ต้นเหตุคือเราต้องบำรุงคุณแม่เขาด้วย แต่ในกรณีที่หมาผ่าคลอดจริงๆต่อให้บำรุงแล้ว อย่างตัวเนี้ย อย่างหมาที่บ้านเนี่ยค่ะ เราบำรุงทุกอย่างแล้ว แต่น้องผ่าคลอดก่อนนะคะ ก่อนกำหนด ตอนนี้น้องก็มีน้ำนมเหมือนกัน แต่น้ำนมเนี่ยค่อนข้างจะ กำลังคัดเต้านะคะ ก็เลยต้องเสริมนมให้เด็กน้อยด้วย เพราะเขามีลูกแค่2ตัว เพราะฉะนั้นการกระตุ้นมันก็จะน้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับนมสำหรับน้องหมาแรกเกิดเนี่ย หรือจะใช้ สำหรับน้องหมาแรกเกิดในได้ทุกกรณีนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ที่ Line ID นะคะ เป็น Line แอดนะคะ @L ต้องมี แอดข้างหน้าก่อนนะคะ LYA นะคะ 1551A นะคะ แล้วก็ แอดมาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะเข้าไปที่แฟนเพจนะคะ @thelordshop นะคะ มันจะอยู่ด้านล่าง YouTube จะมีลิงก์ของเพจอยู่ หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ 096-883-6158 ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ต้องขอตัวให้นมน้องๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ